มงคลที่ 33 การเห็นอริยสัจ อริยสัจแปลว่าความจริงอันประเสริฐ การเห็นอริยสัจหมายถึงการเห็นความจริงอันประเสริฐ4ประการด้วยปรีชาญาณอันหยั่งถึงสัจธรรม ซึ่งเกิดจากการปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8อย่างครบถ้วน การเห็นอริยสัจจะถือว่าสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อถึงพร้อมด้วยญาณหรือความรู้แจ้ง3และอาการ12 เช่น สัจจญาณคือ ยอมรับความจริงว่าชีวิตนี้ เป็นทุกข์ กิจญาณคือทุกข์นี้ควรทำความเข้าใจให้ถ่องแท้ และกัตตญาณคือได้ทำความเข้าใจทุกข์อย่างถ่องแท้สมบูรณ์แล้ว การเห็นอริยสัจด้วยญาณ3ที่มีอาการ12ดังกล่าวมานี้ จึงจะสามารถดับทุกข์ บรรลุถึงสุขที่แท้จริงได้ คมธรรมประจำวันนี้ก็คือความทุกข์เกิดขึ้นมาเพื่อเปิดดวงตาให้เราเห็นธรรม